เข้าใจนิสัยเซ็ตรู้ขาขึ้นเห็นขาลงก่อนใคร วิธีแรกนะครับที่เราจะเห็นจุดเริ่มขาขึ้น แล้วก็เริ่มขาลงก่อนใคร แบบที่ 1 ให้เราสังเกตตลาดหุ้นต่างประเทศครับ เพราะตลาดหุ้นต่างประเทศกับตัว SET Index เนี่ยมักจะมีทางคล้ายกันนะครับ ในภาพแรกเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าตัวดาวโจนส์เนี่ย และ SET Index เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะทิศทางคล้ายๆกันนะครับ เมื่อไหร่ที่ดาวโจนส์เป็นขาขึ้นเนี่ยเซ็ตก็มักจะเป็นขาขึ้นตาม แต่นะครับไม่ถึงกับ 100% นะครับแต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นแบบนั้น บางครั้งเซ็ตอาจจะมีทิศทางแตกต่างดาวโจนส์บ้าง แต่ส่วนใหญ่มักเป็นประเภทที่ว่าดาวโจนส์ขึ้น แต่เซ็ตเราอาจจะมีปัจจัยภายในครับทำให้เซ็ตของเราลงที่ดาวโจนส์ขาขึ้นก็เกิดได้ แต่ถ้าไม่มีเหตุการณ์พิเศษ เวลาดาวโจนส์เป็นขาขึ้นเซ็ตมักเป็นขาขึ้นตามครับ มาดูภาพที่ 2 กันนะครับ ภาพที่2เนี่ย เป็นตัวย่อที่ท่านเคยได้ยินมาก่อน TIP ครับ T คือ Thailand คือเซ็ตนั่นเองนะครับ I อินโดนีเซียนะครับ แล้วก็ P คือฟิลิปปินส์นั่นเอง ต้องบอกนะครับ3ประเทศนี้เนี่ยจะเป็นประเทศไทยนะครับ อินโดและฟิลิปปินส์เนี่ยตลาดหุ้นของ3ประเทศนี้ จะมีทิศทางการแกว่งที่คล้ายๆคลึงกันครับ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าเวลาเงินต่างชาติเนี่ยไหลเข้ามาในตลาดหุ้นทั้ง3ประเทศนี้เนี่ย มักจะมีทิศทางที่เกิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกันนะครับ ไม่ว่าเงินต่างชาติจะไหลเข้าหรือไหลออกก็ตามนะครับทำให้การกลับทิศเป็นขาขึ้นขาลงของ3ประเทศนี้ มักจะมีรูปร่างหน้าตาหรือทรงเนี่ยที่คล้ายคลึงกัน และเกิดในเวลาไล่เลี่ยกันเป็นส่วนใหญ่ครับ อีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับ ที่จะทำให้เซ็ตของเราเนี่ยกลับทิศเป็นขาขึ้น หรือพลิกเป็นขาลง คือ fund flow ครับ fund flow ที่นี้คือเงินที่ไหลเข้าสู่ตลาดหุ้น หรือออกจากตลาดหุ้นไทยบ้านเรานั่นเองนะครับ fund flow ตัวสำคัญเลยนะครับ ที่เป็นตัวที่มักจะเป็นตัวชี้นำให้ตลาดหุ้นของเราเปลี่ยนเป็นขาขึ้นหรือพลิกเป็นขาลงคือ fund flow หรือเงินของต่างชาติกับกองทุนนั่นเองครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ถ้าเซ็ตของเราจะ เป็นขาขึ้นเป็นเดือน มักจะมาจากการที่เงินต่างชาติ หรือเงินของกองทุน หรือทั้งต่างชาติและกองทุนช่วยกันซื้อแหละครับ ถ้าทั้งต่างชาติและกองทุนช่วยกันซื้อ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งซื้อมากหน่อยเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะทำให้เซ็ตมีโอกาสพลิกเป็นขาขึ้นครับ ในทางกลับกันนะครับ เมื่อไหร่ก็ตาม ที่ต่างชาติและกองทุนช่วยกันขาย แต่รายย่อยกลับเป็นการซื้ออย่างต่อเนื่อง หรือพูดง่ายๆว่าต่างชาติกองทุนช่วยกันขายและรายย่อยกลับเป็นฝ่าย ซื้อหนัก เหตุการณ์แบบนี้เกิดเมื่อไหร่เซ็ตมักจะพลิกเป็นขาลงที่อาจลงเป็นเดือนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ภาพที่สำคัญที่สุดเลย ที่จะบอกจุดเปลี่ยนของเซตในแง่ของการพลิกเป็นขาขึ้น หรือพลิกเป็นขาลงเนี่ย ให้เราดูตรงนี้ครับ ถ้าเซตเป็นขาลงที่ลงมามากๆ จน RSI ของเรา ต่ำกว่า 30 มากๆ หรือ oversold มากๆ นั่นเอง เมื่อไร RSI ของเซต อยู่ใต้ 30 มากๆ oversold มากๆ นั่นเตรียมตัวเตรียมพร้อมเตรียมระวังครับ นั่นหมายความว่าเซตอาจจะใกล้จุดต่ำสุดแล้ว หลังจากนั้นเฝ้าดูต่อเนื่องครับ ถ้าเซตจะเป็นขาขึ้นจริง สิ่งที่เกิดตามมา หลังที่ RSI oversold มากๆ เซตจะเริ่มตัดเหนือค่าเฉลี่ย 10 วัน 25 วันนะครับ และ MACD จะเริ่มตัดเหนือสัญญาณขึ้นมา แล้วก็ตามด้วย MACD ตัดเหนือศูนย์ในที่สุดครับ และจุดที่สำคัญของการเป็นขาขึ้นเนี่ยนะครับ เราต้องเฝ้าดูตอนที่ตัว RSI ของเซตเนี่ย ขึ้นมาใกล้ๆ overbought ครับ หรือ overbought คือ RSI เนี่ยใกล้ 70 หรือเกิน 70 จุดนั้นเป็นจุดที่ต้องระวังนะครับ โดยเฉพาะยิ่งถ้า RSI เนี่ย overbought มากๆ RSI เกิน 70 มากๆเนี่ยท่านเตรียมพร้อมเตรียมระวังให้ดี นั่นหมายความว่ามันใกล้ละ มันใกล้จะยอดละ แต่จุดตรงนั้นอาจจะไม่ถึงจุดจบนะครับ แค่บอกให้ระวังให้เตรียมพร้อม แต่ถ้าจะเริ่มขาลงชัดเนี่ยเซ็ตจะมีสาวการปรับใต้ค่าเฉลี่ย 10 วัน 25 วันลงมา MACD ที่อยู่เหนือศูนย์จะเริ่มตัดใต้เส้นสัญญาณแล้วตามด้วย MACD ตัดใต้ศูนย์ ก็จะเป็นการเริ่มขาลงโดยสมบูรณ์ครับ